สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะคะของปุ่มฟังก์ชันการใช้งานค่ะของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Precision รุ่น GT-205 เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการใช้งานปุ่มฟังก์ชันนะคะของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Precision รุ่น GT-205 นะคะค่ะสำหรับปุ่มแรกนะคะจะเป็นปุ่มสีแดงนะคะจะเป็นปุ่มเปิดเครื่องนะคะ ค่ะหลังจากที่เราตั้งค่าตัวกล้องเสร็จแล้วนะคะให้เราทำการนะคะคลายล็อกตัวกล้องนะคะเพื่อทำการเซตค่าตัวกล้องนะคะ แล้วก็หมุนที่เลนส์กระดกนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะทำการเปิดไฟหน้าจอนะคะให้เรากดไปที่ปุ่ม SFT นะคะและกดปุ่มดาวค่ะ F1 นะคะจะเป็นปุ่มเปิดไฟนะคะ F2 นะคะจะเป็นปุ่มเปิดเลเซอร์ชี้หมุดนะคะ F3 นะคะจะเป็นทิวนะคะเป็นตัวชดเชยค่าระดับนะคะให้เรากด เปิดไว้นะคะ MLM นะคะตัวนี้จะเป็นปุ่มนะคะแสดงสถานะไฟล์งานที่เรามีอยู่นะคะแล้วก็จะแสดงหน่วยความจำของตัวเครื่องนะคะ ที่แสดงมาบนหน้าจอนะคะตัวนี้คือเรายังไม่เปิดใช้งานนะคะ กด EST ออกนะคะต่อไปค่ะก็จะเป็นปุ่ม F1 ถึง F4 นะคะก็จะเป็นปุ่มการเข้าใช้งาน ฟังก์ชันที่หน้าจอต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะเราจะทำการเปิดเลเซอร์นะคะชี้เป้านะคะให้เรากดที่ปุ่ม SFT ค่ะและกดไปที่ปุ่มลบนะคะ หลังจากนั้นเลเซอร์ก็จะเปิดนะคะโดยแสดงมาที่หน้าจอของเราค่ะ ต่อไปนะคะเราจะแนะนำปุ่มฟังก์ชันที่หน้าจอนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นปุ่ม BS นะคะตัวนี้จะเป็นปุ่มลบนะคะ ต่อไปค่ะปุ่ม Page นะคะก็จะเป็นปุ่มเปลี่ยนหน้านะคะสำหรับเครื่องนี้นะคะจะมีทั้งหมด3หน้านะคะเราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นปุ่มลูกศรนะคะขึ้นลงซ้ายขวานะคะก็จะเป็นปุ่มเลื่อนเข้าเมนูต่างๆนะคะแล้วก็จะเป็นปุ่ม ENT นะคะเป็นปุ่มตกลงเข้าโปรแกรมการใช้งานต่างๆนะคะแล้วก็จะมีปุ่มตัว เลขนะคะแล้วก็จะเป็นตัวหนังสือนะคะเอาไว้ป้อนข้อมูลต่างๆนะคะ ค่ะสำหรับปุ่มฟังก์ชันหน้าจอนะคะจาก F1 ถึง F4 นะคะ ค่ะสำหรับ F1 นะคะดิสก็จะเป็น ไว้เช็คระยะนะคะ เราจะแนะนำคลิปถัดไปนะคะ ต่อไปค่ะ F2 นะคะ SHV ตัวนี้จะเป็นแสดงค่าระยะแนวราบและแนวดิ่งนะคะเดี๋ยวเราจะแนะนำคลิปถัดไปเหมือนกันค่ะ HZ นะคะ Headset นะคะก็จะเป็นปุ่มกำหนดค่าองศาแนวราบนะคะ สมมติว่าเราตั้งค่าไว้ที่ 90 องศานะคะ จากนั้นหน้าจอก็แสดง ค่าองศาที่เราตั้งค่าไว้ให้เรานะคะ ต่อไปค่ะ EDM นะคะก็จะเป็นโหมดตั้งค่าหน้าเป้านะคะต่างๆค่ะ ต่อไปนะคะเราจะเปลี่ยนไปหน้า 2 นะคะศูนย์เซตค่ะก็จะเป็นปุ่มเซต0นะคะ ต่อไปค่ะ CRD นะคะก็จะเป็นโปรแกรม การใช้งานเก็บค่าพิกัดต่างๆนะคะ ต่อไปค่ะ SO นะคะก็จะเป็นปุ่มวางโหมดวางผังนะคะ ต่อไปค่ะ REC นะคะก็จะเป็นสร้างไฟล์งานใหม่นะคะ ต่อไปค่ะหน้า 3 นะคะค่ะ MLM นะคะก็จะเป็นปุ่ม ใช้งานโปรแกรมนะคะหาค่าระยะห่างนะคะ เราจะแนะนำคลิปถัดไปนะคะ แล้วก็จะเป็น Reception นะคะ เมนูค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นการเข้าใช้งานโปรแกรมต่างๆนะคะ เราจะแนะนำคลิปถัดไปค่ะ ต่อไปค่ะ F4 นะคะ HT ตัวนี้ก็จะเป็น ตั้งค่าความสูงนะคะของตัวกล้องและตั้งค่าความสูงของตัวเป้านะคะ ค่ะสำหรับปุ่มฟังก์ชันการใช้งานเบื้องต้นนะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมสินค้าได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน อินสตรูเม้นท์ ร้านตั้งอยู่ในโครงการบิสโซค่ะซอยบางนาตราด 23 หรือโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 02-103-4542 ค่ะ หรือ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะที่ @998-P1 ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ